วันนี้ณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสัพพยาอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชัยนาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและรายงานการเกิดเหตุอุทกภัย ในการนี้องคมนตรีได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติให้หน่วยงานที่รับผิดชอบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานความร่วมมือเพื่อให้การช่วยเหลือราษฎรเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 1,925 ถุงและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 71 ชุด มอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนายอำเภอและตัวแทนราษฎรในพื้นที่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเชิญไปแจกจ่ายแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชัยนาทต่อไป ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะลงพื้นที่อำเภอสัพพยาเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุที่ประสบอุทกภัยจำนวน2ครอบครัวจังหวัดชัยนาทแบ่งการปกครองออกเป็น8อำเภอ51ตำบล505หมู่บ้านสำหรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชัยนาทได้รับอิทธิพลจากพายุคาจิกิ รากาซาและบัวลอยส่งผลให้ราษฎรในพื้นที่4อำเภอ18ตำบล66หมู่บ้าน9ชุมชนได้รับความเดือดร้อน 2,250 ครัวเรือนปัจจุบันสถานการณ์ในพื้นที่ยังไม่คลี่คลายโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำติดลำน้ำและอยู่นอกคันกั้นน้ำยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ ณองค์การบริหารส่วนตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและรายงานการเกิดเหตุอุทกภัย จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทาน เครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 1,256 ถุง และสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 36 ชุด มอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี นายอำเภอ และตัวแทนราษฎรในพื้นที่ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเชิญไปแจกจ่ายแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีต่อไป โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ อย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะลงพื้นที่อำเภออินบุรี เชิญสิ่งของพระราชทาน เครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุที่ประสบอุทกภัยจำนวน 2 ครอบครัว สำหรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชัยนาทได้รับอิทธิพลจากพายุคาจิกิ รากาซา หนองฟ้า และบัวลอย ส่งผลให้ราษฎรในพื้นที่ 3 อำเภอ 6 ตำบล 30 หมู่บ้าน 4 ชุมชน ได้รับความเดือดร้อน 1,866 ครัวเรือน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว เหลือในบางพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่